เติมเงินถูกต้องร้าน Elasticshop นะครับ รับเติมทุกเกมในประเทศไทยนะครับ สามารถเข้ามาดูที่แฟนเพจเกมต่างๆได้นะครับ ร้านค้าจดทะเบียนถูกต้องตามกฎหมาย แปด ปี ไม่มีการ refund แต่อย่างใดนะครับ ถูกกว่าเติมเองรวดเร็ว วันนี้มีขอนำเสนอ UgPhone เปิดบน iCloud นะครับ สามารถช่วยให้เพื่อนๆฟาร์มเกมได้ทั้งวันทั้งคืน ถึงแม้ว่าปิดมือถือไปแล้ว ปิดคอมปิดเน็ตไปแล้ว ตัวเกมก็ยังฟาร์มให้เราอยู่ดีนะครับ เริ่มต้นราคา สิบ บาทเท่านั้นเอง ตัวแพ็กเกจแนะนำผมอยากให้เพื่อนๆลองใช้ เอ็ม วี ไอ พี นะครับ เพราะว่าราคาจะแพงกว่าแพ็กเกจเริ่มแค่ หนึ่ง เท่า แต่ว่าสเปคสูงกว่าถึง สาม เท่านะครับ โหลด ยู จี ใต้คลิปเลยครับ ครับมี Luckybear นะครับ วันนี้เราอยู่ใน Samkok fantasy นะครับผม วันนี้ขออนุญาตมาบอกทีมตีบอสนะครับ แล้วก็จูล่ง เอส พี สามารถทำดาว max ห้าดาวแบบสายฟรีได้หรือเปล่า แล้วก็เป็นในส่วนการทำทีมผู้หญิง หก คนตอนนี้เล่นได้หรือเปล่า ถามว่าเล่นได้ไหมตอนนี้ทำได้ครับ แต่ว่าอนาคตอาจจะมีตัวผู้หญิงที่เก่งกว่านี้ แต่ว่าตอนนี้มันก็ได้แล้วนะ คือที่มีเห็นนะตอนนี้เริ่มมีคนทำแล้ว เออเอาเรื่องไหนก่อนดีครับ อืม เอาตีกิจก่อนเลยแล้วกัน อ่ะอันนี้คนถามมาเยอะพี่บีครับทำทีมตีกิจแน่หน่อยครับได้เลย นี่ครับ ตีกิจ อันนี้หมีใช้ทีมเดียวกับกิจทีมตีบอส เดี๋ยวเดี๋ยวหมีเปิดให้ดู เอาแบบแรกก่อนที่จะเล่นตีตีกิจตีบอสเนี่ยอย่าเพิ่งไปตีบอสนะครับ ตีตรงนี้ก่อน เพราะว่าเราต้องเอาเอ่อหินฟ้าไป up skill เพราะ up skill มันจะสู้ได้ ถ้าไม่ up skill จะสู้ไม่ได้เลยครับ อ่าเสร็จแล้วทำอะไรต่อก็เข้าไปตีบอสครับ กดรับรางวัลตรงนี้ให้ครบก่อนเห็นไหมมันจะได้แต้มค่ะเอ่อคะแนนทดสอบนะครับ ต่อไปคะแนนทดสอบเอามาทำอะไรนี่แน่ เรามา up skill ไม่ต้องไปอัพเอ่อตัวขุนขุนพลทดสอบนะยังไม่ต้องนะครับ อัพแค่ตัวนี้พอ มีอัพตามนี้เลยเน้นเน้นพลังโจมตีก่อนแล้วก็เน้น เอช พี กับเน้นป้องกันมันจะยืนได้ครับ แล้วก็เน้นหลบไปก่อนช่วงนี้เพราะว่าตัวเรายืนไม่ค่อยได้นะ อาจจะต้องแบบอัพเอ่อประมาณนี้ไปก่อน แต่ว่าเดี๋ยวพอมันปลดห้องสองห้องสามมาเราจะได้แต้มเยอะแล้วครับ ทีนี้มันก็จะตีบอสได้ damage ดีกว่านี้เหมือนกิจคราวที่แล้วเนาะประมาณนี้นะครับ อ่ะต่อไปเป็นในส่วนการติ๊กนะครับ กดที่ขวาบนเห็นไหมติ๊กให้หมดเลยยกเว้นสะท้อน เพราะว่าถ้าเกิดสะท้อนเราเข้าไปตีเองตายเองมันจะยืนไม่นานนะครับ มีได้ได้อยู่ top สี่นะสองแสนสองหมื่นแปดพันนะครับ ก็ขอให้คนติด top กันเยอะๆ เพราะว่าได้เพชรฟรีได้ตั๋วฟรีเนาะ อ่ะทีมของหมีก็คือทีมนี้แต่ว่ามันมันแจกตังไปให้เล่นแต่ตังไปตัวเก่าหมีเก่งกว่าเยอะเลย อันนี้มันตังไปห้าดาวเองนะเนี่ย ตัวที่เขาแจกมันคือตังไปแค่ห้าดาวนะครับ เนี่ยแทนที่เอาตัวของเราเล่นได้ไม่เป็นไรครับ อ่าอันนี้หมีลงตามนี้นะ เดี๋ยวบอกทีละตัวก่อนคงเบ้งเอาไว้ลดโทสะฝั่งตรงข้ามครับ แล้วก็เอ้ยไม่ใช่คงเออมันลดโทสะฝั่งตรงข้ามก็ได้ ถ้าเกิดใส่จิตอะนะ แต่ว่าหลักๆเอามาเด้งโทสะเรานะครับ อินจีนี่เอามาทั้ง tank damage หมู่ตีเดียวดูดเลือดชามสุดสุดยอดแห่งประโยชน์ ต่อไปเป็นส่วนตังไป damage เอ่อตีเป้าเดียวน่าจะแรงที่สุดแล้วของหมีตอนนี้นะ แล้วก็เอ่อตัวน้องตีตายยากครับ มีอมตะด้วยเอ่อมายุลูนี่ damage ล้นเลยเพราะว่าเวลาเราออกไปตีมายุลูจะออกไปทิมนะครับ ยิ่งดาวเยอะโอกาสออกก็ยิ่งเยอะนะ แล้วน้องตีแรงนะหมีตะบัดทีสามสี่ห้าแสนนะตอนเนี้ย อ่าต่อไปเป็นในส่วนน้องเอ่อพี่ลกซุนต้องเรียกพี่ต้องเรียกพี่นะดูหน้าดูดูน่าจะมีอายุอยู่เออพี่ลกซุนนี่เอามา regen heal ครับ heal ค่อนข้างแรงแล้วก็จูลง เอส พี damage หมู่ จิตศึกหมีใส่ตามนี้เลยคงเบ้งหมีไม่ได้ใส่ลดโทสะนะเพราะว่ามันยืนไม่ได้เลยครับเพราะว่าเนื่องจากว่าคะแนน point เราน้อยอยู่ตอนนี้ก็เลยใส่แทงไปก่อนนะก็อ่าจิ้นอีก็ใส่แทงนะครับแล้วก็ ตั้งไปมีสายดาบนะได้โจมตีด้วยมายุลู่ใส่เอ่อตีขี้แรงขึ้นเอ่อโลซกใส่เวลาใช้สัตตาก็บวกเกียรติให้ตัวเองนะครับจูลงใส่คีหลักๆก็มีแค่เอาอาวุธมายายังไม่เปิด ก็มีก็วางตามนี้แหละเพื่อนๆลองเอาไปลองตามได้นะครับหลักๆที่เราจะได้คะแนนเยอะคือต้องทำ damage ให้เยอะก็แนะนำให้เอาจูล่งไปอยู่ข้างล่าง เพราะว่าเวลาจบเนี่ยจะมีโอกาสให้ลิปโป้ตายกับไม่ตายได้ครับกับเตลเซียนเนี่ยแต่ตัวอื่นเอาเอาไม่ลงจริงๆเพราะว่าเขายังให้ point เราน้อยอยู่ เนี่ยเพื่อนๆก็กด skip กดไปเรื่อยๆเลยเห็นไหมมันก็จะมีโอกาสนะครับอันนี้ได้แสนเก้า โอ้โหคะแนนล้นเหมือนกันนะเนี่ยเรา แต่มีเจ้าบอกว่าตอนแรกที่หมีไปตีอ่ะไม่ได้ up point ใช่ปะได้แค่สามสี่หมื่นเอง <laughs> เพราะนั้นบางคนอาจจะไม่รู้ครับก็เลยแนะนำว่าให้ up point ก่อนแล้วค่อยมาตีเห็นไหมคะแนนเกือบสองแสนแทบทุกรอบเลย แต่จะมีบางตาที่ฆ่าลิปโป้กับเตียวเซียนได้อะมันมันจะขึ้นสองแสนกว่าเลยครับเพราะนั้นก็ต้องลองกดไปเรื่อยๆเอาแล้วกันขอให้โชคดี แต่ถ้าเกิดเพื่อนๆที่แบบว่าเอ้ยผมแบบไม่ได้อะไรมากมายก็เดี๋ยวรอครั้งหน้าให้มันเปิดกิจต่อก็ได้ครับเนี่ย
はじめ。
รอเปิดกิจอีกวันหนึ่งวันเนี่ยแล้วก็อีกสามวันตรงนี้จะได้แต้มเยอะแต่ว่าก็ตีไปก่อนเอาเอาเอาอันดับ top ไปก่อนนะครับมันก็ได้ ของฟรีเนาะเออติด top ไว้ก็ดีกว่านะครับเดี๋ยวมีจะลองกดไปสักสิบทีแล้วกันเผื่อจะเป็นเลขเขียว เลขเขียวก็คือได้คะแนนเยอะกว่าเลยอ่ะคราวนี้มันเจ็ดหมื่นแล้ววะตะกี้ยังแสนเก้าสองแสนอยู่เลย ถ้าเกิดเป็นรูปการเลือดของฝั่งตรงของบอสเลือดไม่ค่อยลดแปลว่าเราตายครับ อันนี้ หลักการก็คือทำยังไงให้ทีมเราตายยากๆครับนี่สองแสนแล้วทำยังไงให้ทีมเราตายยากๆทำ damage เยอะๆแล้วก็ฆ่าให้ได้แค่นั้นเองครับ เออแต่อันนี้ก็แสนหกแสนห้าแสนเก้าตลอดเลยแต่ยังไม่สีเขียวสักทีนะครับ อ่ะก็ประมาณนี้แล้วกันเพื่อนๆก็ลองกดดูมีก็อยู่ติดอยู่ top สี่เด้อ
はじ
เอ่อต่อไปในส่วนจูด้ง เอส พี นะครับจูด้ง เอส พี เนี่ยต้องบอกว่ามันมีกิจกรรมคราวที่แล้วอะถ้าเกิดเพื่อนๆติด top ก็ได้เศษสิบห้า สามครั้งเลยใช่ไหมแล้วก็เป็นในส่วนการแลกนะ
こんにちは。
เอ่อในส่วนการแลก
今日も私は元気いっぱいですよ。
นี่เราสามารถแลกแต้มจูด้ง เอส พี ได้นะครับก็คือสัปดาห์ละยี่สิบครั้งก็คือ เออแต่ว่าต่อให้หมดกิจกรรมไปแล้วหรืออะไรจูล่งออกไปแล้วมันก็ยังอยู่ตลอดนะเพราะฉะนั้นสามารถแลกเอาห้าดาวได้เลยก็สำหรับสายฟรีสายเติมน้อยก็ควรนะอย่างน้อยเราก็ได้ตัว เอส พี ที่มันเก่งไปเลยสักตัวนึงเป็นห้าดาวไปเลยใช่ไหมครับส่วนหลักต่อไปก็คือการเติมแพ็คอันนี้ก็แล้วแต่เพื่อนๆมีเติมอยู่สองแพ็คก็มีก็สามดาวนะคือแลกไปเรื่อยๆอ่ะอย่างมันยังไงก็ห้าดาวอยู่แล้วครับเดี๋ยวมีขออนุญาตลองดูเศษสักนิดนึงนะครับซึ่งตอนนี้เศษใช้อยู่สองร้อยสี่สิบเฮ้ยหมีแลกดีกว่าวะเออแล้วเดี๋ยวแบบเนี่ยหมีได้เจ็ดสิบสี่แล้วอะ อืมหมีก็มีตั๋วเปิดอยู่นะ มันก็มีแจกเรื่อยๆอยู่อ่ะ เออ ถ้าเกิดหมีเปิดหมีอาจจะแบบห้าดาวได้ แต่ถามว่าตัวจูล่ง เอส พี ตัวนี้ใช้ยาวไหม ถ้าเป็นโจ๊กใช้ยาว แต่ถ้าเป็นก๊กอื่นก็คงไม่ยาว
すでに終わってしまった人々
ก๊กอื่นเดี๋ยวก็จะมีตัวเอส
思いを馳せる必要はない。
พี ของฝั่งของเขาเองก็จะมีแบบตัวคะแนน สิบ คะแนน เก้า คะแนนเยอะนะ ก็คงไม่ได้ใช้ แต่ว่าถ้าเป็นโจ๊กก็ยังได้ใช้อยู่สำหรับหมีนะ เพราะนั้นถ้าเกิดใครเล่นโจ๊กก็ทำห้าดาวไปเลยก็ได้ครับ ไม่ผิดหวังนะ จูล่งแบกหลังหักแน่นอนนะครับ
我戻ろう。
แต่ตอนนี้อาจจะมีตัวที่เก่งกว่าแล้วแหละ เออ อย่างอินจีที่ทำง่ายกว่าก็จริงนะ
天下無
แต่ว่าแบบเอามา combo กันนี่
心を惑わ
โอ้โห เอล อี นี่ระเบิดเลยครับ กระจุย
雷声万騎、
ถามบอกว่าห้าดาวเก่งกว่าสามดาวเยอะไหมเก่งกว่าเดิมเยอะ
誰か止められよう。
เพราะว่าจะได้ค่าเพนค่าเพนคือค่าเจาะเกราะก็คือ damage เพิ่มขึ้นเยอะอะอย่างเช่นแบบเราไปตีพวกแท้งจะเห็น damage ขึ้นบานเลยอะหรือว่าจะเป็นตัวที่สายโจมตีก็ damage ขึ้นครับ เนี่ยมีคู่มังกรดำคู่มังกรขาวด้วยนะครับ
心を惑わされることなかれ。
ก็เรียกว่าเป็นตัวใช้ยาวตัวหนึ่งแต่ถ้าถามว่าจูลง
さすが
เอ เอส อาร์ เก่งกว่าจูลง
誰
เอ เอส อาร์ เก่งกว่านะ เพราะว่าเออมันทำง่ายกว่าครับ มันยังไงก็ห้าดาวฟ้าง่ายกว่าถูกปะแล้วก็มันเอาไว้คู่กับขงเบ้งอยู่แล้ว แต่ว่าถ้าเอาไปลงคู่กันก็ยิ่งเก่งโคตรเลยอะไรอย่างเงี้ย แต่อนาคตก็แล้วแต่เพื่อนๆอ่ะ ตอนกวนอู เอสพี
天下
กับเตียวหุย เอส พี มาจะถอดหรือเปล่ากับจูเอ่อกับขงเบ้ง
常に我が心にある。
เอสพี ก็แล้วแต่ แต่ว่าหมีหมีไม่ถอด หมีคงไปถอดกลุ่มตัวอื่นออก ถ้าหมีห้าดาวนะ เออหมีคงไม่ถอดประมาณนี้
天下創造。
ก็สำหรับโจ๊กก็ทำได้เลย เพราะว่าอย่างที่บอกก็คือว่า เออตัวอื่นของโจ๊กนี่ละเร็วสุดอีกประมาณหกตัวคือเตียวหุย กวนอูนี่โหลเลยครับ ตัวแทบแทบสุดท้ายแพทเลยอ่ะ กวนอู เอส พี อ่ะ เออ แต่มันเก่งนะ แต่เราไม่รู้เราจะเล่นกันถึงหรือเปล่า ก็ต้องติดตามกันต่อไป <laughs> ในซีซั่นหน้านะครับ ไม่รู้หมีอยู่ถึงหรือเปล่านะ ก็ถ้าเขาจ้างยาวหมีก็อยู่นะ <laughs> จ้างจ้างยาวได้นะครับ ทีมงานรับประกันหมีไม่ทำให้ผิดหวัง ก็อย่างที่หมีเห็นนะหมีก็แบกได้ทุกเกมหมดอะก็ไล่ทำไกด์ช่วย ก็คือของหมีไปทำเป็นสายฟรีสายเติมน้อยไง คนมันก็เล่นตามได้หมดอะไร เอาเรียกว่าคนเข้าถึงง่าย อะ เรียกงี้ดีกว่าหมีก็ทำอย่างนี้ทุกเกมนะ ลองดูได้ อย่างสามก๊กนี่ดันอยู่สามเกมเลย ตอนนี้ก็เซย่าก็ดันสายฟรี
天下創造、常に我が心に。
แกนดั้มก็เป็นคนดัน แล้วก็ไออะไรนะ มิเชอรี่อะไร ไอหุ่นยนต์น่ะ อันนั้นน่ะเขาจ้างอยู่แต่หมียังไม่ได้ไปดันให้เขาเลย เดี๋ยวว่าต้องไปทำเนี่ย ก็ประมาณนี้แหละครับ จบไปในส่วนจูลง เอส พี ถ้าเล่นจบก็ควรทำนะห้าดาวไปเลยไม่ผิดหวังไงก็ใช้ยาวอยู่แล้วอะเออ
言ってしまう。思いを馳せる必要はない。
อ่ะต่อไปในส่วนทีมผู้หญิงนะครับ ออกอาวุธ ออกอาวุธที่พัฒนามาเป็นชุดถ้าใครรู้ว่าเพลงอะไรนี่ดักแก่มากๆเลยอ่ะต่อไปเป็นในส่วนหัวหมานนะครับ หัวหมานก็ทำทีมผู้หญิงนะ ก็เดี๋ยวหมีขออนุญาตทำให้ดูแล้วกัน ถ้าใครอยากใครอยากจะทำนะครับ โจผีเซฟนอก เอาไว้ พี วี พี คู่กับโจเจียง แล้วก็โจอะไรนะ อีกคนหนึ่งหมีลืมชื่อแล้วว่ะ มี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 ทิ้งคลิปล่าสุดไว้ลองไปเปิดดูนะครับ อีกอีกโจหนึ่งอะโจเจียง โจยอย เออ โจเจียง โจยอย แล้วก็โจผี สาม สามลูกโจโฉอะ แต่จะเอาโจโฉมา combo ก็ได้นะ มันก็เล่นได้นะครับ เพราะว่าตอนนี้ยังไม่มีอีกสองตัวก็โจโจโฉมาก็ได้ กุยแกเตียวเลี้ยวอะไรอย่างเงี้ย ทีมผู้หญิงนะครับ เดี๋ยวมีขออนุญาตจัดให้แล้วกัน เดี๋ยวแป๊บนึงนะ ทำทีมใหม่ไปเลยแล้วกัน แก้ไขซะ นี่ถ้าเกิดมีเล่นเป็นทีมผู้หญิงนะ จินอี้เลยตัวแบกอินจี้ ตังไปแบบไม่ต้องคิดเลยครับ โอ้ตัวผู้หญิงมันเยอะ ทีมผู้หญิงมันเก่งเยอะมากนะ เอาเนี่ยนะครับ ไอ ลีลีลิงหลิงฉี ทำง่ายดี ดาวเต็มง่ายดี ทุกคนเข้าถึงได้ อ่ะ หวางหยวนจี เอ่อ ขั้วหมายหมีไม่มีขออภัยนะ เปิดไม่ได้ หมีเปิดได้นี่ ไอ <laughs> อะไรนั่นอะ โจผี เออ ต้องขออภัยนะ เผื่อใครจะทำทีมผู้หญิงไปเล่นให้เก่งนะ เซฟนอกก็มีคนเล่นทีมผู้หญิงเยอะอยู่ แล้วตัวทีมผู้หญิงนี่ค่อนข้าง เราต้องมีตัวฮิวนะครับ โซยบุกิ โซยบุกินี่บอกเลยว่า พี วี พี พี วี อี ตอนเป็น ยู อาร์ ก็ยังติด top tier อยู่เลยนะ เป็นตัวละครที่เก่งมากตัวหนึ่งนะครับ น้องฮิวแรงครับ แล้วก็ มายุน มายุนลู่ มายุนลู่ แต่ตัวมันเกินแล้วดิ เออ อ่ะ เลือกเอาละกัน แล้วก็อย่าลืมมีที่ให้หมาอยู่ เออ น้อง น้องหยวนด้วยนะ แต่ถ้าเกิดจะเล่นทีมผู้หญิงล้วนยังไงก็ต้อง ก็ต้องเอาไอ้นี่มาลงครับ
父の仇は
มายุนลู่เพราะว่าเราเอามา
私が討つ。
combo กับ
お
เออ น้องหัวหมานอยู่แล้วนะครับ
あな父の仇は。
ประมาณนี้ อ่ะ เนี่ย เนี่ย หกตัวเนี่ยมีให้เลือกเลย แต่ว่าอย่าลืมเหลือที่ให้หัวหมานที่หนึ่งนะครับ แล้วก็อย่าลืมว่าเราต้องคู่กับมายุนลู่ เพราะว่ามีท่า combo ด้วยกันประมาณนี้นะครับ เนี่ย อันนี้ตัวผู้หญิงที่หมีรู้สึกว่าเก่งที่สุดแล้วของ patch นี้ก็ลองไปดูได้ เก่งทุกตัวเลย ไม่ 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 ไม่มีตัวไหนไม่เก่งเลยครับ เนี่ย อย่างจะเป็นในส่วนวางยวนจีนี่ก็คือทั้ง
私の才能が
tank ทั้ง damage ทั้ง heal เลยเก่งเอาไว้หนึ่งหนึ่งบอส
男には劣らぬことを証明し。
ลิงลิงชีนี่ก็
私の仲間になる。
ตีเป้าเดียวแรงต้นๆ แต่ว่าส่วนใหญ่น้องจะเน้น
なら危険
buff โจมตีซะมากกว่าก็นั่นแหละ
早死にしないようにする。
ก็มีประโยชน์อะ มันปั้นง่ายดีแจกหกตัว
お前の見た目、
ตังไปนี่ก็ได้ทั้ง tank ทั้ง damage เลยครับถ้าเกิดทำห้าดาวสีฟ้านี่เวลาตีใครตายมันจะ
悪くないよ。私の下族になるがいい。
spam เอ โอ อี หมู่แรงมาก แล้วก็ตัวน้องมีอมตะด้วยนะครับ จินอินจี้นี่ไม่ต้องบอกเนาะ โอ้โห ได้แทบทุกอย่างเลย ทั้ง damage หมู่ charm tank ได้ damage ได้ เอ่อ โซยโบกิก็ฮิวแรงครับ หรือว่าจะเอาเป็นอีกตัวหนึ่งง้อพวกทีมผู้หญิงคนก็ปูผู้หญิงก็ได้ แล้วแต่เลย แล้วแต่ตัวไหนดาวเยอะก็จัดไป แค่นั้นเองครับ จบเรียบร้อยทีมผู้หญิงล้วน น่าจะมีเก่งแค่นี้แหละ ที่มีคิดว่านะ หรือถ้าเกิดมีตัวไหนทีมผู้หญิงที่เก่งกว่านี้ก็สามารถมาบอกกันได้นะครับ มาพิมพ์ใต้คอมเมนต์บอกผู้หญิงได้ เอ่อ เตียวเซียนมันต้องคู่กับลิโป้ไง ก็เลยไม่ค่อยแนะนำครับ อย่างนี้จะดีกว่า อืม เนี่ยแหละ หมีว่า work สุดแล้ว ถ้าเกิดถามหมีถ้าใครจะจัดนะ ถ้าเกิดเอาในนี้เอา เอาหัวหมานมาก็ ถ้าเป็นหมีนะ หมีเอา หมีอาจจะเอาไอ้นี่ออกครับ เนี่ย เอาน้องชื่ออะไรนะลิงลิงชี
私の仲間。
มีหลายเกมต้องขออภัยนะ ตอนนี้แบกอยู่หกเกมอะ แบบชื่อแต่ละเกมนี่แบบบินอยู่บนหัวเต็มไปหมดเลยแม่ง เนี่ยแหละ ถ้าเกิดเป็นหมีหมีเอาลิงลิงชีออก เพราะว่าอย่างน้อยเราต้องมีฮิวสักตัวครับ อืม อันนี้เอาไว้แทงข้างหน้า ยังไงก็ต้องจำเป็นอยู่แล้วครับ ไอ้มายุลูเอาไว้ combo หัวหมาน
父の仇は。
อันนี้ก็เอาไว้แทงทั้ง damage เลยตีบอสแรงปั้นไปเลยต่างไปอะ แล้วก็เป็นในส่วนอินจี้แบก จบแล้วแค่นี้เอง เพื่อนๆลองไปดัดแปลงทีมได้เลย ดัดแปลงทีมได้นะครับ เออหัวหมานี่ดีนะ มันฮิวมันฮิวให้กับคนในปาร์ตี้รัวๆเลยครับ ได้ทั้งดาม damage รู้สึกเป็น damage เอ โอ อี หมู่ damage เอ โอ อี หมู่นะครับ ก็เพื่อนๆลองปั้นได้เลยเผื่อใครอยากจะทำทีม
あなた、誰？
Power Pop Power Puff Girl สาวพลังกรีดก็สามารถทำได้เลยนะครับ
とりあえず、カマンと友達。
กดไม่ได้ งั้นเดี๋ยวมาดูตรงนี้ก็ได้ครับ ไม่เป็นไร โอ้น้องอยู่กลุ่มอ่ะ โอเค นี่เลย
あれ、あなた、誰？
นะสร้าง damage เสือดาวด้วยนะครับ เป้าหมายสามคนก็คือ
とりあえず、
เอ แอล อีหมู่ด้วยนะครับ
カマンと友達にならない？
แล้วก็สามารถที่จะมี skill ฉีกขาด เริ่มต้นจะได้รับ damage max เอช พี
今日は天気がいいから狩りに行こう。ついてきて。
อืมนะครับ ลองไปทำดูเห็นไหมถ้าเกิดคู่กับมายุนลู่ก็ออกรบด้วยกันก็คือต้านคีต้านคีก็คือเวลาโดนตีไม่ค่อยติดคีนะครับ เห็นไหมคุณพ่นไฟผู้หญิงที่เป็นตัวเองจะได้รับ damage ไหมได้ฟื้นฟู เอช พี ทันทีเลย เนี่ยแหละมันคือข้อดีครับแจกทั้ง
この子気になる？
heal ทั้งเอทั้ง
今
damage หมู่จริงๆมันเก่งมากเลยนะ
いっぱいだから
ถ้าเกิดทำเป็นทีมหญิงล้วนอ่ะที่หมีแนะนำอ่ะลองไปเล่นดูได้ครับหมีว่าตึงอยู่
大丈夫。
แต่ตัวหมีดาวไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่แล้วหมีไม่มีหมันเปิดไม่ออกอ่ะเอออยากจะทำทีมให้อยู่นะ
証明してみせ。
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวแป๊บนึงนะหมีจำหมีจำได้ว่าหมีมีตั๋วอยู่มั้ง
あれ、
มีอยู่สามตัวครับ
あなた。
วันนี้เปิดออกไปออกโจผีด้วยไง เออ ถ้าถ้าออกสักตัวหนึ่งเดี๋ยวไปปั่นให้ดู โอ้โหเรียบร้อยเลย คาสังเวียน
あれ、あなた、誰？
ไม่ได้ด้วยไง ต้องเติมอย่างเดียวด้วยไงอ๋ออ๋อเดี๋ยวนี้มีขายแล้วเหรอ โอ้โหแปดร้อยไม่ไหววะ
あなた、誰？
เดี๋ยวเดี๋ยวเอาไว้เอาเอาเป็นว่าเดี๋ยวถ้าเปิดได้ทำดาวอะไรเสร็จเดี๋ยวเดี๋ยวมาลองมารีวิวให้ดูแล้วกันประมาณนี้นะครับเอาขอให้คนเล่นเกม
カマンと友達にならない？
Samkok fantasy ยังมีความสุขเผื่อใครอยากทำเกี่ยวอะไรเกมนี้มาพิมพ์ใต้คอมเมนต์บอกได้ครับยินดีช่วยเหลือผู้เล่นทุกท่านนะครับอ่ะแล้วเจอกันนะครับ
今日は天